สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกสั้นๆ ชุดหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของพี่เสือชายผู้พิการทางสายตา บันทึกเล่าถึงวันหนึ่งที่พี่เสือเขาพยายามเดินทางไปตลาดเย็นสวนสยามนะครับ
ค่ะ
จากซอย 16 แยก 3 ไปซอย 10 ก็ไม่ไกลมาก แต่สำหรับคนใช้ไม้เท้าขาวเนี่ยท่ามกลางคนรถ มันก็ทุลักทุเลพอสมควรเลย
นึกภาพตามแล้วก็คงจะไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือมีเพื่อนร่วมทางด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าชื่อเจ้าหมีน้อย
ใช่ครับ เจ้าหมีน้อยเนี่ยอยู่ในกระเป๋าสะพายเลยนะ คือเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ อยู่ในกระเป๋าตอนแรกนึกว่าเป็นคนเดินตามข้างๆซะอีกค่ะ แสดงว่าเจ้าหมีน้อยนี่ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทางแต่เป็นคนใกล้ชิดมากๆเลยสิคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ เพราะมีเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าด้วยว่า วันนั้นฝนตกหนัก พี่เสือออกไปทำงานไม่ได้
ค่ะ
เจ้าหมีน้อยนี่แหละ เป็นคนสั่งผัดซีอิ๊วมาให้ทางแอป
อ๋อ แสดงว่าดูแลกันดีมากๆเลยนะคะ
มันทำให้เห็นภาพการพึ่งพากันในชีวิตประจำวันชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อีก อย่างพี่เสือสั่งของจากเซเว่นอีเลฟเว่นผ่านแอปเหมือนกัน สั่งเครื่องดื่มเยอะเลย
มีอะไรบ้างครับ พอจำได้ไหม
มีน้ำโยเกิร์ตโออิชิเลมอน ขวดใหญ่เลยนะ แล้วก็โออิชิองุ่นเคียวโฮอีกขวดหนึ่ง
โอ้โห สั่งเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย รายละเอียดพวกนี้แหละค่ะ ที่มันทำให้เราเห็นภาพชีวิตเขาชัดขึ้น เห็นทั้งความท้าทายจากข้อจำกัดทางร่างกาย แล้วก็สภาพแวดล้อมด้วย
จริงครับ มันเหมือนจิ๊กซอว์เล็ก ๆ ที่ต่อกันแล้วเห็นว่า เออ ถึงจะมีข้อจำกัด พี่เสือก็พยายามใช้ชีวิตปกติให้มากที่สุด มีทั้งเทคโนโลยี มีทั้งเจ้าหมีน้อยคอยช่วย
ใช่ครับ มันคือการปรับตัวการสร้างระบบสนับสนุนหรือ support system ในแบบของตัวเองขึ้นมา ไม่ใช่แค่พึ่งคนอื่นอย่างเดียว แต่ผสมผสานทั้งคนทั้งเครื่องมือ คือแอปต่างๆ เนาะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆ ก็เป็นกลยุทธ์ที่หลายๆ คนใช้นั่นแหละครับไม่ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรก็ตาม
ทีเนี้ยพอตกเย็นเขาก็ตัดสินใจไปตลาดกัน ที่สวนสยามซอย10
ค่ะ
เจ้าหมีน้อยก็เสนอว่าไหนๆออกมาแล้ว หาอะไรคาบกลับไปกินกันดีกว่า
คาบ
ขับ
ครับคำว่าคาบเนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะของเขาเลย
อ๋อ หมายถึงกินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบว่าใช้แทนคำว่ากิน อะไรอย่างนี้ เช่น ไส้กรอกอีสานอะไรทำนองนั้น
โอ้น่ารักดีนะคะ การมีภาษาเฉพาะกันแบบนี้ มันบอกถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากๆเลยนะ
ใช่เลยครับ ดูสนิทกันมากเป็นกันเองสุด
อืการใช้ภาษาเฉพาะกลุ่มแบบนี้ มันก็เหมือนสร้างโลกใบเล็ก ๆ ที่เข้าใจกันสองคนเนาะอาจจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางความรู้สึก หรือแค่ความเคยชินก็ได้ แต่ก็น่าสนใจดีค่ะ
ๆ แต่ว่าแผนที่จะไปหาอะไรคาบกลับบ้านเนี่ย ก็ต้องล้มเลิกไปครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น
คือระหว่างทางไปตลาดเนี่ย พี่เสือเกิดเหตุฉุกเฉินกระทันหันครับ เขาใช้คำว่าขี้แตก
โอ้โห
ครับ ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแผน รีบกลับบ้านทันทีเลย
อืมหือ เป็นเรื่องไม่คาดฝันจริง ๆ ค่ะ
สรุปคือได้ของที่ตั้งใจไปซื้อกลับมา แต่ว่าของกินนี่ไม่ได้ติดมือมาเลยสักอย่าง
แหมฟังดูอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือบางคนอาจจะมองว่าน่าอายนะคะ แต่มันสะท้อนความเป็นจริงของชีวิตได้แบบตรงไปตรงมามากๆเลย
จริงครับ
ว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้เป็นไปตามแผนเสมอไปหรอกเนาะ
ใช่ครับ ยิ่งพอมีปัจจัยท้าทายอื่น ๆ อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ อย่างกรณีพี่เสือ การต้องรับมือกับเหตุฉุกเฉินทางร่างกายแบบนี้ กลางที่สาธารณะ มันซับซ้อนกว่าคนทั่วไปเยอะเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่สะดวก แต่มันอาจจะเกี่ยวกับความรู้สึกเปราะบาง กังวลว่าจะจัดการยังไงด้วย
อืม ใช่เลยครับ เรื่องธรรมดาของคนอื่นอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ของเขาได้เลย การตัดสินใจรีบกลับบ้านทันทีของพี่เสือ ก็คงเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ดีที่สุดณตอนนั้นแล้ว
ถูกต้องค่ะ และมันก็อาจจะตอกย้ำความสำคัญของเจ้าหมีน้อยเข้าไปอีก ว่าไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกายภาพ แต่คงเป็นเพื่อนคู่คิดช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์แบบนี้ด้วย
อืม เป็นไปได้สูงครับ แม้บันทึกจะไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้น
ค่ะ จากบริบททั้งหมดมันก็พอจะทำให้เรานึกภาพตามได้
เรื่องราวทั้งหมดนี้แม้จะดูเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของวันเดียวนะครับ แต่ให้มุมมองเราเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ทั้งเรื่องการปรับตัว การพึ่งพากัน ภาษาส่วนตัวแล้วก็ความไม่แน่นอนของชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
ที่เราอาจจะมองข้ามไป ทั้งที่จริง ๆ แล้วรายละเอียดพวกนี้แหละค่ะที่มันมีความหมาย สุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากชวนคิดต่อนะคะว่าไอ้รายละเอียดในชีวิตประจำวันของคนอื่น หรือแม้แต่ของเราเองเนี่ย ที่บางทีมันดูธรรมดา น่าเบื่อ หรืออาจจะน่าอายด้วยซ้ำมันซ่อนความเข้าใจอะไรเกี่ยวกับความซับซ้อนของมนุษย์ หรือความงามในความไม่สมบูรณ์แบบไว้บ้างหรือเปล่า
อืม น่าคิดมากครับ
บางทีการใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้อาจจะทำให้เรามองโลก มองเพื่อนมนุษย์ได้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะคะ
ครับผม ก็นับเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ จากเรื่องราวสั้นๆ นี้